Out here, say you're sorry. Baby.
นี่เธอสูบบุหรี่ไฟฟ้าทำไมหรอ
ทำไมล่ะเราก็สูบของเราตั้งนานแล้วนะ
แต่เธอรู้ไหมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่ดียังไงหอมก็หอม
มันจะทำให้เธอเสียสุขภาพ และเพื่อนรอบข้างก็จะเสียสุขภาพไปด้วย เธอก็ต้องเกรงใจเพื่อนเขาอยู่รอบข้างบ้าง
น่ารำคาญจริงๆไปหาที่สูบคนเดียวดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
โอ๊ยเจ็บคออ่ะ น่าจะเชื่อที่เพื่อนเตือน ถ้าเชื่อที่เพื่อนเตือนเราคงไม่เสียสุขภาพแบบนี้
รู้ไหมคะว่าหลายคนมักเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีความปลอดภัย เลยส่งผลทำให้วัยรุ่นนิยมสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันมากขึ้น แต่ในความเป็นจริงนั้นบุหรี่ไฟฟ้ามีความอันตรายมากกว่าที่เราคิด ต่อไปเราจะไปฟังโทษของบุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะ ว่าสารนิโคตินนั้นส่งผลต่อร่างกายอย่างไร
ระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดอาการวิงเวียน มีผลต่อการไหลเวียนของเลือด ระบบทางเดินอาหาร อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะ หรือกรดไหลย้อนได้
ระบบกล้ามเนื้อ เกิดการเสื่อมของกระดูกสันหลัง เกิดอาการปวดข้อ และมีการสั่นของร่างกาย ระบบหัวใจและหลอดเลือด เกิดภาวะหลอดเลือดแข็ง และเพิ่มการเกาะเป็นก้อนในกระแสเลือด มีความดันโลหิตสูงขึ้น และภาวะการเต้นของหัวใจที่เร็ว ระบบหายใจ หายใจถี่ ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หลอดลมหดเกร็ง และเกิดโรคมะเร็งได้
ข้อดีของการเลิกสูบบุหรี่เพื่อทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น การเลิกสูบบุหรี่ทำให้มีพลังชีวิตที่มากขึ้น ทำให้ภาพลักษณ์ดูดีขึ้น ทำให้การเงินดีขึ้น และยังไม่ส่งผลเสียต่อคนรอบข้าง เพราะควันบุหรี่นั้นสามารถแพร่กระจายได้ โดยคนรอบข้างสูดดมเข้าไปในร่างกาย
ใครที่สูบบุหรี่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ลดละเลิก เพราะว่าการสูบบุหรี่นั้นมีผลเสียต่อร่างกายเป็นอย่างมาก